ฟิจลิคือชื่อของใคร เอา อีช้อยทำไมถามกูอย่างนั้นล่ะ ฟิจลิคือชื่อของใครคะ เอ้าทำไมมึงถามกูอย่างนั้นน่ะ มึงก็ใช้สมองไต่ตองสิอีช้อย มึงจะถามกูทุกเรื่องไม่ได้หรอก แล้วกูจะต้องมานั่งแกะรหัสลับ ยูเนสโก ไอ เอ็กซ์ โอ ให้มึงทุกอย่างมันไม่ได้นะช้อย มึงต้องรู้จักใช้สมองไต่ตองนะช้อย มาถามกูว่าฟิจลิคือชื่อของใคร ก็ฟิจลิไง ฟิจลิเท่ากับอะไร ฟิจลิไงก็ฟิจลิ ฟิจลิ มันหมายถึงอะไร ฟิจลิก็คือฟินจลินไง แถวบ้านกูเรียกปิ้นจลิน ฟิจลิ แถวบ้านกูเรียกปิ้นจลิน แล้วปิ้นจลินมันหมายความว่าไง ปิ้นจลินก็คือมันปิ้นออกมาไง แล้วปิ้นออกมาคืออะไรมันปิ้นออกมา เอ้า ก็มันปิ้นออกมาไง แล้วก็อธิบดีปลัดนั่งอยู่สาม นั่งอยู่ประมาณสามโต๊ะข้างหน้าเขาเห็นหมดไง มันฝีมันปิ้นออกมา กูก็เลยเรียกว่าฟิจลิ มันฟินจลิน <laughs> มันฟิจลิแล้วมันปิ้นจลินออกมาในบ้านกูก็เลยฮ้องว่า ฝีปิ้น แถวบ้านกูฮ้องฝีปิ้น ใส่กางเกงฟิตฟิตเนี่ย แล้วฝีมันก็ปิ้นออกมา บ้านกูฮ้องปิ้นจลิน กูก็เลยบอกว่าปิ้นจลินเนี่ย บางทีภาษากรุงเทพเปิ้นบ่เข้าใจ กูก็เลยบอกว่าไอ้ปิ้นจลินเนี่ย กูก็เลยเป็นภาษาซอฟต์พาวเวอร์ว่าฟิจลิ เข้าใจก็ เออ